มันมีความปลอดภัยเยอะกว่า แล้ว มันให้ option เยอะ เยอะกว่าตัวเดิมมาก
<laughs> ค่ะ
หลายอย่างทั้งตัวยกสูง
ค่ะ
แล้วก็ ลักษณะอะไรหลายอย่างคือความปลอดภัยคือมีเซ็นเซอร์มีอะไรสารพัดให้เรา
ใช่
ซึ่งเราใช้งานรถเยอะ
อืม
เราก็เอาความปลอดภัยของเราเป็นหลัก
ใช่
ดีกว่าตัวนั้นที่เลือก
สวัสดีค่ะผักบุ้งนิสสันสุดปังนะคะก็วันนี้เนาะเรามีเตรียมส่งมอบรถให้กับทางพี่ตูนแล้วก็พี่กลางแล้วก็ครอบครัววันนี้มาในธีมแดงกันเลยนะคะค่ะก็เดี๋ยวพามาแนะนำตัวรถรุ่นนี้กันเลยเนาะเป็นรุ่น King Cab V นะคะ 6MT ราคา 809,000 บาทเนาะแล้วก็มีสีขาวอีก10,000เดี๋ยววันนี้ขอพาอวดรถหน่อยได้ไหมคะว่าแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าของเรานะคะก็เป็นงานครอบที่กระจกเนาะกระจกคู่หน้าเลยนะคะที่พี่กลางแล้วพี่ตูนเลือกติดไว้ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวขอวนมาด้านหลังนิดนึงค่ะ โอเคค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นซุ้มล้อเนาะที่เป็น ซุ้มล้อแล้วก็เลือกเป็นล้อเดิมจะเป็นสีเงินเนาะล้อแม็กแล้วก็ไปทำสีดำให้ก็ดูขาวกับดำตัดกันดูเข้มมากเลยนะคะ รถคันนี้นะคะก็มีกล้องให้รอบคันเลย ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะสำหรับรถแคปคันนี้ แล้วก็งานครอบไฟท้ายด้วยนะคะแล้วก็ฟิล์มที่ผักบุ้งแถมให้ก็จะเป็นฟิล์มอย่างดีเลยนะคะเซรามิกเบาฟุ้งรับประกันนานถึง7ปีเลยเนาะ แล้วก็กระบะ liner แล้วก็ได้มาตรวจของแถมกันแล้วก็ครบตามที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้ก็มาตรวจกันไปแล้วเนาะรอบหนึ่งวันนี้ตื่นเต้นมากเห็นสีแดง โอเคงั้นขอเป็นมุมนี้ตากล้องมองเห็นชัดเนาะ มองเห็นชัดไหมคะ โอเคค่ะ จะสอบถามตอนแรกนะคะ เลือกเป็นรุ่นต่ำเนาะรุ่นที่ต่ำกว่านี้เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน แล้วอยู่ๆเปลี่ยนใจเอารุ่นท็อปไปเลย เหตุผลค่ะอยากถามเหตุผลว่าเพราะอะไรเอ่ย
มันมีความปลอดภัยเยอะกว่าแล้ว มันให้ option เยอะ เยอะกว่าตัวเดิมมาก
<laughs> ค่ะ
หลายอย่างทั้งตัวยกสูง
ค่ะ
แล้วก็ ลักษณะอะไรหลายอย่างคือความปลอดภัยคือมีเซ็นเซอร์มีอะไรสารพัดให้เรา
ใช่
ซึ่งเราใช้งานรถเยอะ
อืม
เราก็เอาความปลอดภัยของเราเป็นหลัก
ใช่
ดีกว่าตัวนั้นที่เลือก
อ่ะ ใช่ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถรุ่นเก่าที่เลือกเป็นแคป SL เนาะราคา 609,000ใช่แต่ว่าตัวนั้นน่ะก็เหมาะสำหรับแบบใช้งานธรรมดาแต่ที่ลูกค้าเปลี่ยนใจเนาะเพราะว่ารถคันนี้มีระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นเนื่องจากเราใช้งานเองก็เน้นความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะคันนี้ก็จะมีเรดาร์ให้ด้านหน้าเนาะเตือนก่อนการชนเบรกก่อนการชนมีกล้องเพิ่มมาให้รอบคันเลยก็เดินหน้าถอยหลังก็จะได้ระวังนิดนึงเนาะเพราะว่ามีเด็กน้อยด้วยถือว่าครบครันแล้วก็ราคาก็ย่อมเยาด้วยนะคะรถคันนี้บอกก่อนว่ายากไหมคะเรื่องไฟแนนซ์
ไม่ยากเลยได้เซลล์ดี <laughs>
<laughs> โอเคค่ะก็
บริการดีครับ
บริการดีขอบคุณมากค่ะก็หลังจากนี้ไปก็ขอให้รถคันนี้นะคะ ทำเงินทำทองมาให้พี่กลางแล้วก็พี่ตูนเยอะๆเนาะจะได้มาอุดหนุนกันคันต่อไปแล้วก็ขอให้งานไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทางเลยนะคะ <laughs> อยากพูดอะไรไหม <laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็ตื่นเต้นขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบ๊ายบายนิดนึง